เปิดให้ร้อง Oh my seeds ไปเลย เฮ้ย ที่เธอมาทำแล้วนี่ไป ฟ้า ฮะ นี่มันอะไร ฮะ อยู่ๆได้ยินเสียงขึ้นมาทันควัน ฉันเข้าเกมมาเกมก็เริ่มสั่นพื้นมันสั่นไหวเหมือนมีพลังปั่นอยู่ๆได้ยินเสียงขึ้นมาทันควัน แล้วมีหลุมดำโผล่ขึ้นมาตอนกลางวัน พายุดูดแรงทุกอย่างหมุนไป ฉันเริ่มสงสัยเลยวิ่งเข้าไป ฮึบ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 กระโดดทีไรลอยตัวอย่างไวแค่มันแปลกใจ นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไร อย่าให้มันหายไปนะคะคุณธานอส สวัสดีค่ะ อยู่กับชีช่วยวันนี้เราจะมาเปิด Flower Pack Seed ใครๆก็เปิดกัน แต่วันนี้เราจะมาเปิดพร้อมดวงแล้วก็เปิดให้ร้อง Oh my seeds ไปเลย ก่อนอื่นเลย ตามศรัทธาเราจะไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตาสวนยายสวนกันค่ะ
สีสีสวัสดีส้มซืนคืนคืนของ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มเปิดซองแรกกันเลยนะฮึบ skip ดีหรือเปล่าเอ่ย ฮะ ฮะ เลยไปนิดเดียว bro เกือบไปแล้วนะคะ แค่ซองแรกหรือความศักดิ์สิทธิ์ของฉัน ตาสวนยายสวนนี่คือแบบอาจจะจึ้งอาจจะปังนะทุกคน เรามาต้นที่2กันเลยดีกว่า เราจะไม่ skip นะเมื่อกี้คือแบบหัวใจเกือบวายค่ะนึกว่าเปิด ซองแรกแล้วได้เลยโอ้โหแรปมาเลยเรียนติดไฟนะคะ ได้ดอกกุหลาบคือ rose นั่นเองค่ะ rose เราไปต่อแพ็คที่3กันเลยดีกว่าค่ะ ต้นลุง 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 โอ้โห อะไรเนี่ย ฮะ ได้ต้นเดิมมาถึง2รอบเลย เฮ้ มิสติก อย่างนั้นเหรอ เอ้ย ตอนนี้เราเหลืออยู่แค่24แพ็คนะคะ skip Skip โอ้โห เหมือนการ skip จะไม่ใช่คำตอบที่ดีเลยนะคะ ได้2ต้นติดเลย มา ต้นลุง เออ เมื่อกี้คือผ่านหน้าแบบ เราจะไม่ skip นะคะ เหมือน skip เราจะดวงไม่ค่อยดีนะ หรือว่าไม่เกี่ยว หรือว่าเป็นที่ดวงของชูชิออย เนี่ยพอ skip แล้วมันจะได้ rose จะได้ต้นดอกกุหลาบ เนี่ย งั้นฉะนั้นเราจะไม่ skip กันนะทุกคน โอเคไหมไป ค่อยๆเบาๆโอ้ย โอเคฮะมี sunflower อ๋อ DY คือระดับของต้นอะไรนะคะ ต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะ เฮ้ย ถามจริงเหอะ DY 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 ต้นลุง DY Legendary คือระดับที่รักในตัว เฮ้ย ที่เธอมาทำแล้วหนี้ไป ฟ้าเธอไม่ส่งมาให้ฉันได้ไป ผ่านมาทำเฮียอะไร เหตุใดจึงมาทำร้ายกันจากนี้แม่ลุงดีๆฉันไม่มีทางได้ไป ขอละ sunflower ดอกไม้สีทองก็ต้องอยู่กับชูชิออยสีส้มไหม ฮะ อย่าบอกนะว่าแม้แต่ต้น DY เราก็จะไม่ได้อะทุกคน สี่ซองสุดท้ายนะคะ Oh my god Pink Lily Oh my god สองซองสุดท้ายค่ะทุกคนเราเจอเกลือหรือนี่เกลือมาทีโอ้ fuck Come on please เอาทุกคนค่ะ เราได้เกลือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่คือต้นไม้ที่เราได้มาทั้งหมด ไม่เป็นไร ใครเกลือเหมือนกันบ้างคะหรือใครได้ต้นไหนบ่อยๆเหมือนกันบ้าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยเหนือสิ่งอื่นใดจากการที่เราปลูกเสร็จปุ๊บ หมอปลา หมอปลา มาทุบเดี๋ยวนี้ฉันจะทุบฉันจะทุบศาล ฉันจะทุบ หมอปลา
Nice.
ต้นนี้คือต้นอะไรอะเกลือมันคือเกลือปลูกไหม ชอบก็ปลูก <laughs> อันนี้คือน้องสาวของเรานะคะ กับคุณเชียร์นอตของเรา Want to sell inventory ค่ะ อู้ เราไปเก็บอะไรมา มาคือต้นที่ออกผลเป็นเกลือเหรอ ใช่ แล้วเรามีต้นพิงค์ลิลลี่ที่ติดอันนี้ด้วยค่ะ ติด บัฟของผึ้งนะ เรามาลองเอาต้นพิงค์ลิลลี่ไปให้ ผึ้งกัน โอ้ หนึ่งดอกนี่คือเต็ม แต่ไม่เอาไปเช็คราคาก่อนด้วย อะไรใดๆเอ่ยก็คือไม่ยอมไปเช็คราคา ขอดอกที่ไม่ติดสถานะอะไรเลยนะคะ ไปเช็คราคาดูกันว่าน้องจะราคาเท่าไหร่ สำหรับต้นพิงค์ How much คะ Oh my god 2 ล้านเลยเหรอ 2 ล้านเลยเหรอ สำหรับต้นนี้2 ล้านเลยเหรอ เอาไปให้คุณจีนอตคุงเขาตกใจต่อ ทำไมต้นนี้มันถึงเป็น แพงมาก ใช่แพงมาก เหมือนดอกไม้จันทร์แล้วแบบเอามาต่อเป็นพวงพวงพวงเลยอะทุกคน โอ้โหไปเช็ค ราคาดิ ต้นนี้เท่าไหร่ คุณพึ่งมาเที่ยวสวนเราด้วย คุณพึ่ง Say hi
Good morning.
Say hi คุณบี ต้นนี้เท่าไหร่คะ 1,200,000ในขณะที่ต้นใหญ่นะคะ นะคะ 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 เอาละค่ะ คลิปนี้เท่าที่ทุกคนเห็นก็เดี๋ยวมาสุ่มมาปลูกให้ดูก็จะเห็นประมาณนี้เลยนะคะ โดยฝั่งซ้ายที่เราเห็นก็จะเป็นดอกไม้ ฝั่งขวาที่เห็นก็จะเป็นดอกไม้ เพราะว่าในแพ็ก seed รอบนี้นะคะ มีดอกไม้นานาชนิด แล้วดอกที่เราไม่ได้ก็คือดอกทานตะวัน หรือว่าเมล็ดที่จะได้เป็นรุ้งก็ไม่ได้เลยทุกคนว่าเกลือหรือไม่ หรือ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ มีความคิดเห็นยังไงฝากบอกกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย
ยามเมื่อตาเว้นลอบหลับลงป่าแสงยามเมื่อแลงตาเว้นแดงหลับลงป่าไม้ขวัญเจ้าไปอยู่ใต้ที่